สวัสดีค่ะพบกับช่อง Bowza Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว นี่นะคะหัวแบบเตียงของพี่โบนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะมีเขียนอะไรเนี่ย เขียนอะไรเยอะแยะมากมายเพื่อกลัวลืมนะคะ นี่ก็จะเป็นอะไร มีกรรไกรค่ะซองขนมอะไร นี่ของเก็บไว้ ก็ของที่ไม่ใช้นะคะ เป็นเพโดค่ะ แล้วก็เป็นกล่อง เป็นรถไอศครีมนะ เป็นกล่องใส่สกุชชี่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ นี่ก็จะเป็นไข่นะคะ เป็นสมุดตอนป สี่ ค่ะ ก็มีรูปพี่โบนอยู่นะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้าค่ะ มีห้ารูปมั้ง ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างใน ก็มีนี่นะ นี่นะคะ ดูกันเลย มีอะไรบ้าง มีของเล่นนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นเขียนนะคะ มีนี่ด้วยนะ โลโก้ เห็นไหม ไม่โฟกัส ไม่โฟกัสไม่เป็นไรค่ะ เป็นโลโก้สี เป็นโลโก้สีฟ้าแล้วก็โลโก้สีเหลืองนะคะ มีนาฬิกาค่ะ ซองขนมนะพี่โบเก็บไว้ มีอะไรไม่รู้เป็น ก็เป็นสมุดโน้ตนะคะ ปากกา มีมีดด้วย โอ้โห ปากกานี่นะ ปากกา มีตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นที่ใส่ขนมนะคะ จริงๆ พี่โบมันแต่จริงๆนะคะ พี่โบเอามาใส่เป็นตัวนี้นะคะ แต่มันฉีกแล้วเนาะ พี่ก็เลยใส่ซิปล็อกแทนนะคะ ส่วนข้างในก็จะมีคิตน้องคิตตี้นอนอยู่ค่ะ นี่นะ มีตารางด้วย โอ้โห ตารางสอบตอนป สี่ ละ นี่นะคะ เป็นตู้เซฟ มีของกินของอะไรมากมาย เตียงรกมากๆ ข้างบนนี้ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ เตียงนะคะก็จะแบบประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ย โอเค โอ้โห เตียงใครเนี่ย โอ้โห ทำไมมันรกอย่างนี้คะ ดูเตียงนะคะ ทำไมมันรกจังเลย นี่นะ มีผ้าห่มสองผืน ผืนนี้เอาไว้สำรองตอน ตอนแบบร้อนๆ อันนี้ไว้สำรองตอนหนาวค่ะ <laughs> เวลาแบบ เพราะว่าพี่โบเปิดแอร์ เปิดแอร์นะคะ อุ้ยปิดก่อนปิดปิดปิดลืมปิด <laughs> นี่ เวลาเปิดแอร์นะคะ แล้วมันหนาวมากก็เลยจะใช้ตัวนี้ จะเอาตัวนี้ไว้ข้างล่างนะคะ และถ้าร้อนๆนะคะ พี่ก็จะห่มผืนนี้นะคะ แล้วก็เอาผืนนี้ไว้ข้างล่างนะ ยังก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัด ตัดไว้ไม่ใช่ตัดจัด <laughs> ด้านข้างมีอะไรเยอะๆมากมายเลย ดูสิ มีอะไรอ่ะพี่เบอร์พี่เบอร์นอนแบบนี้ไปได้อย่างไร <laughs> มันนอนแบบธรรมดาธรรมดานะคะ มันมืดมากๆจริงๆนะห้องเนี้ย ดูสิ นี่ไม่ได้มีใครขอเลยนะคะ เฉพาะเตียงพี่โบเนาะเตียงอื่นไม่นับ นี่นะ เตียงนะคะ มีอะไรนี่ มาดูสมุดกัน จริงๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย หันหลัง ฟิวไปหาทีวี